น้องโอเคเดี๋ยวเขาจะโทรมาใส่ที่เขาใส่อีกห้าโมงแล้วก็ตามเขาเลยนะพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์งานมันมีตัวช่วยน้อง
เนี่ยที่หนูออก
มะระไม่ต้องลวกนะ
ครับผม
เยอะ
เอาเส้นน้อยๆอะทุ่งงอกน้อยๆ
ครับสองชามหรือชามเดียวครับผม
สอง
ไอ้
สองเนาะ
นี่ไงออกไปเลยก็ค่ายนั่นน่ะ
มึงจะเทนี่อะไรของมึงเนี่ย
ใส่เลยครับผม ครับผม
ไม่น้ำ
ไม่ต้องลวกมะระอะ
เจ้านะ
เอาน้ำเอากูตักให้
พระพระไอ้นี่ขอหน่อยนะน้ำอ่ะ
ครับผมตักได้เลย
อ๋อดีมาก
ช่วยกันทำมาหากินครับคุณพี่
ไม่ต้อง
อ่าไหนๆก็รอแล้วอ่ะสักท่าสองท่าก่อนคุณพี่
เอาเขาบอกให้เต้นให้เขาดูหน่อย
เปรี้ยวเราอะ
เต้นไม่เป็นนะดิ
วัยรุ่นหน้าตาดีเต็มที่ไปเต็มที่ไป
เย้โย่พอแล้วเลือดอะเปลือง
โอ้แล้วผมขาดทุนนะดิอืม
โหกินผักไม่กินเลือดไม่กินเนื้อสัตว์
รักมึงคนเดียวก็โดนทำร้าย
เดี๋ยวใส่ไปเยอะๆมาละอะ
เออ
พอกูหลายใจก็บอกว่ากูเลว
นั่นแหละ เอาสักกี่กระเบื้องเอา
เดี๋ยวคนดกงาม
โอ้งามดกครับผม
งามดก
ครับ เงาประกายซัมซุยอายเลยครับผม
อ่อยได้พี่ไม่ว่า
เขาเลือกด้วยนะเว้ยจะบอกให้ตอนเนี้ยลูกอะกูเห็น
แต่ถ้าอ่อยแล้วหายหน้าพี่ไม่ค่อยชอบนะฮะ
กูอะหยิบมากูไม่ได้เลือกเลย
ใส่น้ำตาลเยอะอย่าว่านะ
ใส่เลยครับผมน้ำตาลผมถูก แต่ที่โรงพยาบาลนี่แพงขึ้นสองร้อยสามร้อยเลยนะครับผม
โอเค ชีวิตหัดหวานไม่ได้พวกไปพี่
เยอะ
โย่
ขอบคุณมากครับ
หอมมะระอยู่ไหนแล้วนะ?